ขออันข้าใดป่วยแขนให้ต่างแทนดอกดวงโฮมเข้าเป็นวงลวงกวงให้งามจังดวงพระรัตนา ยับยับย้อนยับย้วย ให้งามจังถ้วยเทพพยุดาต่างยนแย่งยนญาติยาย เลาะลอยล่องลวงพายฟ้าลัดเรียบของโลกโลกา เสียดเลื่อนทรงสังขารวัตตา ทะเลงสี